นะครับมื้อนี้นะครับภารกิจวันหยุดมาเบิ่งหลังบ้านเฮา อันนี้ย้อมหมวกเด้อครับเด้อหมวกเบเล่ สีย้อมผ้า10 บาทนี่มั้งหรือ15 บาท ลองย้อมเบิ่งมันเก่ามันแดง เด้นี่หลังบ้านนะครับว่านหาง จระเข้ ประโยชน์คือเอามาทาหน้ากับทาย่ำน้ำร้อนลวกนะเป็นแผล สดๆนี่ทาได้เลยสรรพคุณของมัน นะครับ ในสวนหลังบ้านครับโดยรวมนะครับ โดยรวมนะเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงพ่อจนบ่มีหยังสักอย่าง <laughs> อันนี้ดีประกังนะครับนี่ กินน้ำลาบสุกเล็กนี่รสชาติมันขมอำลำอยู่เป็นพืชสมุนไพร นะครับ บีปลาคอกั้งนี่ ใบยังสีละ เบื้องบานนี่ เบื้องกะเพราก็ขึ้นเอง ตามธรรมชาติ ปุ๋ย นะครับปลูกนั่นเล่นนะครับอันนี้อยากกินก็ปลูก อันนี้ ผักแพรว ผักแพรวถ้าทางมุกดาหารนี่กินกับไข่ลูก จวดจาดขนาดเด้ กระถางนะครับกระถางพอเพียงหรือบ่ทันได้ปลูกหยัง ครับเตรียมก็ปลูกไว้เตรียม อันนี้ก็บ่อปลาว่าสิเลี้ยงปลาฉลาม ก็บ่ทันได้เลี้ยงนะครับว่าสิเลี้ยงปลาดุกเล่น ก็ปลูกตะไคร้หัวสิงไคนะครับ ปลูกหัวสิงไข่ ปลูกข่านะครับเอาไปกินเฮาอ้อมหัวไว้อย่างดีเด้ นะครับ ทางนี้เป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วย 4-5 ต้นทั้งหลังนี่เตี้ยๆนี่เป็นกล้วยหอมทอง ครับกำลังงาม ครับ กล้วยหอมทอง กำลังงาม แต่ว่าอ้อมทั้งข้างเป็นกล้วยน้ำว้านะครับพวกนี้ จะเป็นกล้วยน้ำว้าปลูกไว้ หลังบ้านนะครับ นี่บาบักซูชิ นะครับ ก็มีข่าพร้อมเอาไปต้มใส่ปลา ฝากโดยรวมกำลังเป็น เรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วนะครับ ใบมะกรูดนี่ ซื้อมา100นะครับต้นมะกรูดนี่ แต่กี้ซื้อมานี่ หนอน ผีเสื้อมากินใบ โม่ย่างเลยไปได้สูตรมาจาก อาจารย์ YouTube นะครับ เอาเหล้าขาวกับ ยาสูบย่องใส่กันบัดนี้ แช่ใส่กัน จักตากแดดไว้จัก2 มื้อน้ำสีแดงหมดเลยใส่ฟอกสีมาสีดเลยบัดนี้ หนอนบ่มาไก่เลยนะครับบ่เห็นหนอนเลยบัดนี้ กำลังสิใหญ่แล้ว ต้นมะกรูดนะครับ เกือบตาย โอ้ต้น มังคุดนะครับนี่นะมังคุด นะครับ ต้นมังคุด นะครับกำลังสิใหญ่สิได้กินอยู่ดอก กล้วยก็น่าเป็นหมากกระดอกกล้วยนะครับ โดยสภาพหลังบ้านโดยรวมนี่เจ้าหน่อยสิไปซื้อผ้ายางดำมา ครับซื้อผ้ายางดำมา ปูซื้อปลาดุกมาจาก 200-300 ตัวมาลงเลยนะครับเลี้ยงเล่นๆเอาไปอยากย่ำใดก็ทอดหมูมาย่ำใดก็ ปิ้งตำมะฮุ่งตำมะทั่วก็ว่าไป นะครับสวนกล้วยสวนพอเพียง ครับเดี๋ยวสิหามาปลูกเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับเศษหลังบ้านถ้ามัน งามกว่านี้สิถ่ายมาให้เบิ่งนะครับ ใกล้ละเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ครับอันนี้ล้อยางปีนเอง นะครับปีนเองล้อยาง สวนนะครับเฮ็ดผู้เดียวนะครับเนาะ สวนผู้เดียวแต่ว่าผู้ใดอยาก ได้หยังอยากเด็ดหยังก็มากินได้เลยครับบ่ได้ห่วงบ่ได้แพงนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ ชูชิสวัสดีนะนี่